เอ้ยยิ้มยิ้มมองกล้อง สวยไหมตึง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  ตึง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 
พี่ทีแล้วเราต้องใส่แบบนี้
ตึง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  ตึงตึง ไหนหมุนต้นหนึ่ง
ชอบกางเกงจังเลย
หมุนต้นหนึ่งรอบ
ไม่
นี่ Turn around สิอัญญา turn around
แล้วเราต้องใส่แบบนี้
Turn around อันนี้นี่นี่
ไหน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 
โอ้ยหกล้มลูก ไม่จับไม่จับไม่จับ
เซ็กซี่นะเนี่ย ใครเลือกเนี่ยโอ้ทุกจ้าทุกจ้า
ไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้นค่ะ ไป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 ทางอื่นดีกว่าลูกไป โอ้ยไม่ขึ้นค่ะ
แล้วพี่ทีต้องใส่อันนี้ โอเค do this. แล้วเราต้องใส่อันนี้ด้วย
อะไรของหนูบ่นอะไร เสื้อ ใส่เสื้อดีๆลูก
ต้องใส่บิ๊บด้วยจะได้
ใส่บิ๊บดีกว่า ใส่บิ๊บดีกว่าส่วนพี่ชายนั้นทำอะไรกันอยู่นะ พี่ชายทำอะไรหู พี่ชายต่อเองเลยเหรอ
เดี๋ยวเราคิดไม่ออกว่าไหนพ่นใหญ่หรือไม่ได้พ่นใหญ่
นี่ไงเอาตัวอย่างให้พี่ทีดู
ไม่แบบนี้
นี่ไง ขาอันไหนขาอันไหน
โอ้ Star Party ขึ้น
มามี มามีมามีมามี เราลอสหัวคนนี้
นี่ไงนี่ไง ก็นี่ไงนี่ผม
นะครับใครอยากส่งดาวนะครับ ส่งตอนนี้เลยเพราะตอนนี้เราอยู่ในช่วง Star Party นะ เราจะทำสำเร็จไหม ยอม outfit วันนี้จริงๆค่ะนี่ outfit วันนี้ ตึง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 เออตึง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 เออตึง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  คุณแทมมี่ส่งมา100ดวง คุณซาซีส่งมา200ดวง
หนูต้องทีละอันหนูต้องดูทีละอันลูก
คุณโซเฟียส่งมา10ดวง
ต้องดูนี้ก่อนอะค่ะเขาอยู่ไหน
คุณปราลาดส่งมา50ดวงคุณนพรัตน์ส่งมา50ดวงนะครับ
ทำรอรถไม่ได้
แล้วหน้าเขาหายไปไหน
เราใส่ยางเข้าไปในล้อรถได้ลูกเราใส่สิ
ใส่ไม่ได้ เราใส่ยางรถไม่ได้ ใส่ยางนี้ด้วยใส่ยางรถ อันนี้ด้วย
เราเหลือ3 นาทีครึ่งครับ3 นาทีครึ่ง โอ้คุณสนาวสมพันธ์ดวงเย้ คุณท้อได้แต่อย่าถอย50ดวงขอบคุณครับ คุณเกวลี99ดวง
แล้วหน้าของคนนี้เขาหายไปไหนลูกหัวเขา
เราเกือบทำได้แล้วครับวันนี้
เนี่ยหัวเขาหายไปไหน หนูเอาตก
Star Party สำเร็จแล้วเย้ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะครับผม
ไม่ทีเรา ต่อแบบนี้แล้ว เราต้องต่อสไปเดอร์แมนให้เขานั่งอยู่สไปเดอร์รถ
Spider Car
เราไม่รู้ว่า
นี่ป้านุชเจอ
อะไร
เจอหน้าเขาไง เอาผมเขามาครับผมเขาอยู่ไหนที่ใส่ผมเขา ดูซิผมเขาเป็นทรงไหน หมุนหมุนให้ถูกทาง
สไปเดอร์แมนเขาปล่อยใยมันใหญ่
คุณเกวลีส่งมา99ดวง คุณกิ้ง100ดวงคุณกาญจนา50ดวงคุณศาสีสาวขามานั่นโก้จริงๆส่งมา100ดวง คุณดวงกมลส่งมา50ดวงป้าอู ส่งมา50ดวง
มันจะต้องใช้อันนี้ก่อน
นี่เหรอ
ต้องมีอันนี้2อัน แล้วต้องมีอันนี้4อันอ่ะพี่ต้องเอาออกมาก่อน
วันนี้แม่มีเขาซื้อแม่มีเขาเป็นคนซื้อให้นะ
เห็นไหม
เลโก้ ชุดสไปเดอร์แมน ถึงจะบ้าสไปเดอร์แมนอย่างน้อยก็ยังได้แบบฝึกทักษะอะไรบ้าง
อ๋อมันต้องใส่อันนี้เข้าไป
เขาซื้อหลายอันเลยนะนี่เขาซื้ออันนี้มาด้วย
ใช่ไหม
พาลูกไปตัดผมแล้วก็เลยซื้อของเล่นให้ แล้วเราเจอนี่นะนิว เราเจอนิวด้วย คุณแม่นิวคุณแม่นิวนิวจิ๋วรู้จักกันไหมครับ
รู้จักสิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยวพูดนิวเฉยๆอ่ะเขาไม่รู้จักไงพูดนิวแบบ ต้องนิวจิ๋วอย่างเงี้ย
แม่ที่สวยมาก
คุณแม่นิวสวยมากคุณแม่นิวใกล้จะคลอดแล้ว มกราเห็นไหมบอก
นี่ของไปแมน
น้องพีอวยพรคุณแม่นิวไปด้วย เดี๋ยวเจอกันตอน 2 ทุ่มไม่สิ 2 ทุ่ม
พี่ลองต่อเองที่เรามีได้อันนึงแล้ว นี่อันนี้ลูกอันนี้
ไปดูสาวๆมั้ง คุณปรับกระปุกปุยปุยป่ะ ส่งมา93 19ดวงคุณโนะ อันนี้ก็สว่างดีนะ คุณเกส่งมา100ดวง ไหนพูดสิพ่อพ่อ พ่อพ่อ มีหลายคนบอกว่าเขาพูดพ่อพ่อได้แล้วพี่เลี้ยงบอก ปนุษบอกว่าเขาพูดพ่อพ่อได้แล้วแต่ว่าพอพ่อพ่ออยู่ด้วยเขาไม่พูด พ่อพ่อไหนพูดให้พ่อได้ยินหน่อยสิลูกพ่อพ่อไหนพูดสิอัญญา
อัญญา
หนูหลังไอ้บ้านี่เซ็กซี่นะวันนี้
โอ้ยเจ็บ
เต้นเต้นเต้นขาบาน ยุค80พ่อพ่อไหนพูดสิอัญญาอัญญาพ่อพ่อ เฮ้ย พูดสิลูกพ่อพ่อไหนพูดสิพูดหน่อยพูดพ่อพ่อ พ่อพ่อกัน พ่อพ่อกัน คุณหนึ่งจังส่งมา50ดวงโอ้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 
หล่นใส่หัวนะ
คุณโสพิดาส่งมา99ดวงโอ้ยระวังลูก
อันนี้เหรอ โอ้
อันนี้เขาเลือกเองนะด้วยเหรอ
อ่ะ ตัวอะไรดี ตัวอะไรคะ เบลใช่ป่ะ
เอา
โอ๊ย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  ไหนเรียกพ่อพ่อก่อน
พ่อพ่อก่อนเรียกพ่อพ่อก่อนเดี๋ยวป้านุชอ่านให้ฟังพ่อพ่อ อัญญาเรียกพ่อพ่อหน่อยสิลูก อัญญาพ่อพ่ออยู่นี่ลูกอัญญา อัญญาพ่อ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 เรียกพ่อพ่อก่อนพ่อพ่อ
ต้องเผลอ
เผลอไปก่อน เดี๋ยวไอวาดีกว่าไอวาค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเอามาให้พ่อเหรอลูก ขอบคุณค่ะไหนเล่นยังไงรถเล่นยังไงบื้อไหนเล่นรถยังไงคะ
ไหนลองดิ
เล่นรถให้พ่อดูหน่อย เล่นยังไงอ่ะเล่นยังไงอ่ะ มือไหนรถเล่นยังไง
ต้องนอนด้วยเปล่า
ฮะ
ไหนไหนไหนมันหมุน
เล่นเป็นหรือเปล่าเราอ่ะ อุ้ย นี่ค่ะ ชุดผีน้อยแคสเปอร์ ชุดตั้งแต่วันฮาโลวีนใช่ไหมเนี่ยแล้วเพิ่งหยิบมาใส่เนี่ย ไงลูกสาว อุ้ยอุ้ย ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ พ่อพ่อไหนเรียกพ่อพ่อสิพ่อพ่อ พ่อพ่อ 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 <laughs> ยังไม่เหมือนหน้าลูกพ่อพ่อ พ่อพ่อไหนเรียกพ่อพ่อสิพ่อพ่อ เร็วสิลูกมีคนรอฟังหนูอยู่ 8,000 กว่าคนนะเนี่ย พ่อพ่อ คุณแบงค์ส่งมา99ดวงคุณอ๋อส่งมา50ดวงขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ คุณแนนส่งมา50ดวง คุณแนนแนนส่งมา50ดวงคุณเพนพิสุทธิ์ส่งมา10ดวง คุณนก ส่งมา10ดวง หนาวหนาวหนาว หนาวอ่ะป้านุช หนูหนาวนะคะป้านุช คุณปาริชาส่งมา50ว่าไงลูก มา คุณปาริชาส่งมา50ดวง คุณเพนพิสุทธิ์10ดวงคุณอ๋อส่งมา83ดวง คุณราชัน นะครับส่งมา99ดวง มีคนสังเกตได้ด้วยว่า TP ไปตัดผมมา ใช่วันนี้ TP ไปตัดผมมา คุณสิริทัศน์คุณทัศส่งมา10ดวงคุณนก10ดวง คุณณัฐพรส่งมา10ดวง มาไงคะ อุ้ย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 เอาไงลูกอ๋อจะนั่งตักพ่ออ่ะ นั่งได้ นั่งตักพ่อเหรออ่ะพ่ออ่านไหน Avenger look at that look at that
เอาไงเอาอันไหนคะ
ท้อใจขนาดนี้ละ มันเหนื่อยอะไรขนาดนี้หรอ อุ้ย หนูต้องการอะไรเนี่ยฮะหนูต้องการอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนกัน สวัสดีค่ะ พ่อพ่อค่ะไหนพูดสิพ่อพ่อ พ่อพ่ออุ้ยทำไมหน้าหนูเป็นสีชมพูแล้ว พ่อพ่อ อย่าแท้หนังสือ
เป็นปวกเลยเราอ่ะ
ปวกเลยกินหนังสือนะคะ อะไร
พ่อพ่อ
พ่อพ่อค่ะ คุณศรีสุดา50ดวงคุณสุภาวดี50ดวง เฮ้ยนั่นคนนั้นเขากัดหนังสือไปแล้วนั่นอยู่ในปากว่าพี่นุชดูสิเขาเคี้ยวอะไรอะ ล้วงออกมา
อร่อยกันใหญ่เลยเนาะ
คุณชูชื่น100ดวง
ไม่มี
มีคนแซวว่าเด็กสมบูรณ์มีใครไปหาซีอิ๊ว แม่โทรไปหาไอ้เขากัดหนังสืออีกแล้ว
โอ้ยเราเนี่ยนะ
ซีอิ๊วขาวที่มีลูกน้องทีพีต้องรอวางขายก่อนใช่ไหมทุกคนอยากบอกว่าเดี๋ยวมาเต็มแน่นอนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้กัน เขาที่เขาแจ้งมาคือเขาเตรียมมาเยอะมาก เขาเตรียมมาเยอะมาก
ไปไหนอะคะ ไปไหน ไปไหน หนูจะไปไหน
คุณวงสุภัสส่งมา200ดวง มี FC น้องอัญญา คุณมิ้วส่งมา35ดวง คุณอุมาพร30ดวง ไปหามามีไหมเดินไปหามามีมามีอยู่ไหนมามีอยู่ไหนคะ ไหนต่อถึงไหนแล้วลูก คุณโสภิดาส่งมา50ดวงคนแซวว่าชุดเซ็กซี่ ตามหาซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์รูปพี่ธีร์น้องพีได้ที่ไหนบ้างคะ เดี๋ยวมันมาเต็มแน่ครับ <laughs> ต้องซื้อของเก่าของเขาให้หมดก่อนเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสลากใหม่ คิดว่าเขาจะเปิดตัวประมาณแบบ จริงๆเขาบอกว่าวันที่15เป็นต้นไปนะเดี๋ยวลองดู มีคนแซวว่าอัญญาตาเด็กสมบูรณ์ต้องมาแล้วอัญญาอยู่ไหนอะ
อัญญาพอเรียก หาแมว มาไล่แมว
โอ้ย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 นี่
กลัวเลยจับเขาใช่ไหม
ไปจับต้องไปล้างมือมา
อันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
น้องไปโรงเรียนหรือยังวันนี้วันหยุดชดเชยครับ
เซ็กซี่ไหมล่ะ
คุณอุมาพรส่งมา27ดวง คุณหนูดี50ดวง
จะไปหาพี่แมวอีกใช่ไหมเนี่ย เขาหนีหนูไปแล้ว
ฮะ
หนีหนูไปแล้วพี่เหมียวเหมียวอ่ะ
พี่เหมียวหนีหนูไปแล้วลูก
ดูไหมดูสิ
แบบนี้ต่อแทนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็ว่ามันไม่น่าถูก นี่เขาไปแล้ว ไปนอนแล้วเขาไปนอนแล้ว